สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาว 12 ราศีเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ใน channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของราหูย้ายเข้าสู่ราศีเมษในเดือนมีนาคม 2565 นี้ คือวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะคะ จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาว 12 ราศีอย่างไรกันบ้าง ในแง่มุมของการทำนายด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ โดยดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงประวัติในเรื่องของพระราหูนะคะ พระราหูคือ ยักษ์นะคะ พระราหูคือยักษ์ที่อมพระอาทิตย์กับองค์พระจันทร์ในที่เรารู้จักกันว่าสุริยุปราคาและจันทคราสนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดตอนกลางวันก็คือสุริยปราคาหรือสุริยุปราคา ถ้าเกิดตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นจันทคราสหรือจันทรุปราคานะคะ สุริยคราสหรือจันทคราสนะคะ คือปรากฏการณ์ที่ราหูอมจันทร์นะคะ จันทคราสและราหูอมพระอาทิตย์สุริยคราสนั่นเองค่ะ เดิมทีนะคะพระราหู เกิดมาจากพระอิศวรนะคะ ได้ใช้หัวผีขโมด 12 หัวมาป่นบทละเอียดผสมกับน้ำอมฤตก่อให้เกิดเป็นราหูหรือพระราหูเป็นยักษ์นะคะ ที่ทำหน้าที่อมพระจันทร์กับอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะนะคะ และในวันที่ 30 มีนาคม 2565 นี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ พระราหูนะคะ ดาวราหูได้โคจรมาอยู่ในราศีเมษซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาว 12 ราศีนะคะ ในแง่มุมของไพ่ทาโร่ส่วนในแง่มุมของ การคำนวณโหราศาสตร์ไทยก็สามารถที่จะไปศึกษาได้นะคะ ในคลิปอื่นๆนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แต่วันนี้นะคะ ครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะมาขอให้ไพ่ทาโร่ได้ทำนายนะคะ ว่าในช่วงของการที่ราหูย้ายเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาว 12 ราศีอย่างไรกันบ้าง เราจะมาขอให้ไพ่เริ่มทำนายที่ราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิด 16 ธันวาถึง 14 มกราคมนะคะ จะขอทำนายทั้งราศีและลัคนาราศีนะคะ ศาสตร์ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะทำนายดวงของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูนะคะในช่วงที่ ราหูย้ายเข้าสู่ ราศีเมษนะคะได้ไพ่7ถ้วยได้ไพ่7เหรียญนะคะ7เหรียญหมายความว่าชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูในช่วงที่ราหูย้ายนี้นะคะซึ่งจะใช้เวลาในการที่จะโคจรเข้ามาสู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นจำนวนนะคะเป็นจำนวน ประมาณ2ปีนะคะประมาณ2ปีประมาณตั้งแต่30 มีนา65ถึง17 ตุลา65นะคะประมาณ2ปีดวงชะตาของชาวราศีเมษจะส่งผลให้มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะการงานที่มีผลกำไรผลผลิตจากการเกษตรนะคะจะเพิ่มพูนขึ้นได้ผลดีผลผลิตดีและได้กำไรงามนะคะทำให้คุณสามารถที่จะตักตวงเอาผลประโยชน์ผลกำไรและเงินที่เกิดขึ้นจากผลของการทำเกษตรทำงานและทำธุรกิจนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นปีที่คุณจะกอบโกยรายได้นะคะได้ดียิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็โชคดีมากๆเลยนะคะขอให้ชาวราศีธนูตั้งอกตั้งใจทำมาหากินนะคะหรือว่าจะทำการเกษตรนะคะขอให้ วางแผนและทำให้ดีที่สุดเพราะว่าจะเป็นปีที่ส่งผลให้ผลผลิตของคุณนั้นเจริญงอกงามนะคะออกดอกออกผลได้ผลผลิตดีรวมถึงการงานนะคะที่มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าคุณมีดวงที่ดีขึ้นแล้วขยันมากยิ่งขึ้นนะคะให้มีรายได้เข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้นทำทั้งงานหลักและงานเสริมก็จะส่งผลให้คุณสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองได้มากยิ่งขึ้นค่ะใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะธุรกิจจะเฟื่องฟูลูกค้าจะเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณได้ผลกำไรมากยิ่งขึ้นขยับขยายการงานธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาทำนายนะคะราศีมังกร ราหูย้าย ส่งผลอย่างไรต่อราศีมังกรผู้ที่เกิด15 มกราคมถึง12 กุมภาค่ะ สำหรับราศีมังกรนะคะราหูย้ายนะคะในการทำนายของไพ่ทาโร่ในครั้งนี้นะคะ บอกว่าคุณจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทนคุณจะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะแต่มันจะเป็นการที่ เป็นการ challenge คุณค่ะนะคะส่งผลให้คุณนั้นเจอกับเรื่องยากๆหรือบททดสอบการอดทนของคุณแล้วให้คุณฝ่าฟันนะคะนอกจากอดทนแล้วให้คุณฝ่าฟันให้คุณ upside down นะคะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะนะคะอย่างเช่นในช่วงของโควิดที่ผ่านมาหลายๆคนถูก delay ออกจากงานถูกออกจากงานถูกหยุดงานหรือว่าลดเวลาในการทำงานทำให้รายได้ลดลงทำให้คนบางคนต้องออกจากงานนะคะเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอาจจะต้องมาดูแลลูกๆเพราะลูกยังเล็กอยู่แล้วไม่ได้ไปโรงเรียนทำให้พ่อกับแม่เนี่ยคนใดคนหนึ่งต้องออกจากงานมาดูแลลูกอย่างนี้เป็นต้นทำให้ขาดรายได้นั่นคือการ challenge ค่ะอย่าคิดว่ามันเป็นทุกข์เป็นเรื่องลำบากเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมที่กระหน่ำซัดเข้ามาทำให้ชีวิตนั้นย่ำแย่อย่าคิดแบบนั้นนะคะการคิดแบบนั้นคือคุณต้องทนทุกข์ทรมานกับเคราะห์แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ upside down ขึ้นมานะคะคุณจะเห็นช่องทางบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนออกจากงานมาแล้วมาขายออนไลน์บางคนอาจจะมาทำงานที่เป็นงาน work from home หรือบางคนก็อาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็น influencer นะคะรีวิวสินค้าหรือ YouTuber ก็เป็นช่องทางให้สามารถที่จะหารายได้ได้เพิ่มมากขึ้นอาจจะมากขึ้นกว่างานเก่าที่คุณทำอยู่ก็ได้อยู่ที่การใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสและการใช้ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีกุมผู้ที่เกิด 13 กุมภาถึง 14 มีนาคมนะคะราหูย้าย 30 มีนาจะทำให้ดวงชะตาของคุณราศีกุม ได้ไพ่ King of Wands นะคะแน่นอนค่ะคุณจะมีอำนาจวาสนามีความเก่งความแกร่งนะคะมีความสร้างสรรค์และทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะคุณอาจจะได้รับการพัฒนาฝีมือนะคะการอบรมการสร้างนะคะความคิดหรือว่า mindset ต่างๆทำให้คุณขยันมากขึ้นทำให้คุณได้แสดงฝีมือได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะหรือแม้แต่โอกาสที่เกิดขึ้นแล้วคุณได้แสดงฝีมือได้แสดงความสามารถทำให้คุณได้ก้าวหน้าได้พัฒนาได้เลื่อนขั้นได้เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้างานหัวหน้าแผนกหรือเป็นระดับ CEO เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจก็เป็นไปได้ดังนั้นถือได้ว่าเป็นปีที่จะพิสูจน์ความสามารถของคุณค่ะในการทำงานทำธุรกิจนะคะหรือแม้แต่การเรียนก็ตามจะดียิ่งขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าคุณเล็งเห็นถึงอนาคตที่สดใสที่ก้าวหน้าของตัวเองแล้วพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้มันเหมาะสมกับความเจริญรุ่งเรืองหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นในเบื้องหน้านะคะความตั้งใจของคุณในการเรียนการงานและการทำธุรกิจ จะประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งใหญ่และมั่นคงมากยิ่งขึ้น รวมถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเรียนการงานและธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โอกาสทองรอคุณอยู่นะคะ ดังนั้นทำให้เต็มที่ค่ะต่อไปค่ะ ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่าง 15 มีนาถึง 12 เมษา ราหูย้ายใน 30 มีนานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับราศีมีน ได้ไพ่ The Chariot ราศีมีนคะ คุณจะมีการเดินทางนะคะ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเดินทางไปทำธุรกิจการงานติดต่อการค้าการขาย หรือเดินทางเพื่อไปศึกษาเรียนรู้ในที่ต่างๆ ทำให้คุณนั้นได้เก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ แต่มันจะมีความเหนื่อยจากการเดินทาง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะเงินจะต้องมาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเดินทางนะคะและอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนรถนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ การปรับเปลี่ยนการซื้อขาย หรือการที่ใช้รถมากยิ่งขึ้น เลยทำให้คุณมีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่สัญญาณก็คือความก้าวหน้าความกระตือรือร้นนะคะ และการแสดงฝีมือของคุณ แต่สำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนั้นนะคะ อาจจะเก็บไม่อยู่เพราะว่ามีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสายเปย์เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงต่างๆด้วยนะคะ แต่สัญญาณที่ดีก็คือเรื่องของรถนะคะ บางทีคุณอาจจะได้เปลี่ยนรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ รถใช้มากยิ่งขึ้น สมรรถนะต่างๆ อาจจะถดถอยด้อยลง จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนซื้อใหม่ อาจจะซื้อมือ2หรือซื้อมือ1ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนรถหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ราหูย้ายจะส่งผลอะไรกับราศีเมษนะคะ ได้ไพ่9ถ้วย 9ถ้วยคือในเรื่องของความสุข ราศีเมษจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ คุณจะได้อิ่มเอมในความรักนะคะ ใครที่มีครอบครัวมีคู่แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณจะรักใคร่กันมากยิ่งขึ้น คุณจะดูแลเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ พ่อแม่ลูกมีเกณฑ์ว่าจะพากันไปเดินทางท่องเที่ยว หรือคุณอาจจะได้สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับครอบครัว คุณอาจจะปรับปรุงบ้านใหม่นะคะ สร้างห้องนอนส่วนตัวให้กับลูกๆ หรือสร้างสระว่ายน้ำ หรือจะเป็นการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการที่ลูกๆนะคะ จบการศึกษาหรือว่ามีงานเลี้ยงเกิดขึ้นนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดงานเลี้ยงอะไรก็ได้ มีความสวนเสเฮฮา มีความสุขในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวนะคะใครที่เป็นคนโสดมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้มีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ และก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวด้วยอาจจะมาหลายคนนะคะมีคนคุยหลายคนได้มีโอกาสเลือกนะคะคนที่คุณเหมาะสมที่สุดคนที่คุณชอบมากที่สุดถูกใจมากที่สุดเกณฑ์ความสว่างไสวในเรื่องของจิตใจนะคะมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของความรักมีโอกาสมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมษต่อไปเราจะมาที่ชาวราศีพฤษภบ้างค่ะผู้ที่เกิด 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนราหูย้าย 30 มีนา 65 นี้ส่งผลอะไรกับราศีพฤษภราศีพฤษภหาได้ไพ่4 เหรียญ4เหรียญคือการเก็บออมเก็บทรัพย์แน่นอนค่ะคุณไม่ยากจนคุณมีเงินค่ะคุณจะมีเงินเก็บนะคะจะส่งผลให้คุณประหยัดมัธยัสถ์และเก็บเงินอยู่นะคะได้ดียิ่งขึ้น คุณจะมีโอกาสที่จะหาเงินนะคะแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้เก็บเงินซึ่งการเก็บเงินของคุณอาจจะเก็บในรูปของเงินฝากเงินออมหรือจะเป็นประเภทเงินลงทุนในกองทุนรวมหรือสลากออมทรัพย์ต่างๆหรือบางทีคุณอาจจะเก็บในรูปของของประดับของมีค่าทองคำก็ได้นะคะหรือถ้ามากกว่านั้นคุณอาจจะเก็บในรูปของที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ดังนั้นส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีเงินเก็บมีเงินออมนะคะมีทรัพย์สมบัติ เอามาเป็นแหล่งเก็บเงินของคุณก็ได้ค่ะส่งผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะมีเกณฑ์ว่าจะเก็บเงินอยู่นะคะรั่วไหลต่างๆอาจจะมีน้อยลงหรือว่า mindset ของคุณนะคะพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของคุณมันจะ ฟุ่มเฟือยน้อยลงนะคะทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินได้มากขึ้นค่ะต่อไปราศีมิถุนค่ะราศีมิถุน 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมนะคะราหูย้ายในวันที่ 30 มีนา 65 ส่งผลอะไรกับชาวมิถุนชาวมิถุนได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าชาวมิถุนจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของ การงานนะคะความขยันขันแข็งของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนชาวมิถุนจะมีโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองในการศึกษาเล่าเรียนให้ช่ำชองให้ทะลุปุโป่งและเก่งขึ้นคุณอาจจะได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะได้ไปศึกษาเรียนต่อในสาขาวิชาที่มัน challenge ที่คุณรู้สึกมันท้าทายและน่าสนใจแล้วจะเป็นโอกาสให้คุณได้ก้าวหน้าต่อไปเป็นอาชีพที่ ดีต่อไปนะคะและสำหรับในเรื่องของการงานคุณจะขยันขันแข็งเจ้านายจะเห็นถึงความขยันขันแข็งของคุณนะคะทำให้คุณเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูและมอบหมายภาระหน้าที่สำคัญให้คุณได้พิสูจน์ฝีมือนะคะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วขอให้คุณอดทนขยันและต่อสู้ไปนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นช่ำชองขึ้นในเรื่องของการเรียนและการงานสำหรับในเรื่องของธุรกิจนะคะลูกน้องลูกจ้างของคุณจะขยันขันแข็งนะคะในการที่จะช่วยเหลืองานของคุณให้มันก้าวหน้าให้มันรุ่งเรืองให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะลูกน้องลูกจ้างบุตรบริวารดีขยันนะคะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาที่ราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎผู้ที่เกิด15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมราหูย้ายในวันที่ 30 มีนา 65 ส่งผลอะไรต่อราศีกรกฎได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะราศีกรกฎคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพราะว่า คำว่า พระราหูคือความลุ่มหลงมัวเมานะคะความที่มันมีสิ่งมายั่วยวนดังนั้นจะส่งผลดีกับราชินีพระจันทร์นะคะและส่งผลดีกับผู้หญิงคือจะสวยขึ้นจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นจะมีความดึงดูดความยั่วยวนให้คนเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นะคะมาถูกตาต้องใจเข้ามาหลงเสน่ห์ของคุณมากยิ่งขึ้นและถ้าคุณจะใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะพัฒนานะคะทำให้คุณก้าวหน้าทำให้คุณมีแหล่งรายได้มากยิ่งขึ้นหรือทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันดีขึ้น up level ยกระดับได้ดีขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องของสติปัญญาความสามารถของคุณนะคะที่เมื่อคุณสวยขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นคุณจะทำยังไงให้คุณได้มีผลประโยชน์นะคะรับผลประโยชน์มากที่สุดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะแต่สำหรับคนที่ทั่วๆไปนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายทั่วๆไปนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์หมายความว่ารักซ้อนให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักซ้อนมาจากความมีเสน่ห์นั่นเองค่ะนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามาเยอะกว่า1คนไม่ใช่แค่หญิงชายแต่อาจจะเป็น1หญิง2ชาย2ชาย1หญิงหรือมากกว่านั้นก็ได้ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนการติฉินนินทาการถูกนินทาว่าร้ายข้างหลังหรือถูกอิจฉาเพราะคุณเป็นคนที่โดดเด่นคุณมีเสน่ห์ดังนั้นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณที่หมั่นไส้นะคะก็อาจจะเอาคุณไปติฉินนินทาว่าร้ายต่างๆการว่ากล่าวนินทากันข้างหลังอาจจะเกิดขึ้นด้วยก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้แต่ก็ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรกับคุณก็ปล่อยไปเถอะนะคะการที่ถูกนิฉินนินทาเพราะว่าเขาอิจฉาริษยานะคะก็เหมือนเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่าแค่รำคาญแต่ก็ไม่ได้ทำให้ คุณต้องเดือดร้อนอะไรแต่ถ้าทำให้คุณเดือดร้อนคุณก็คงจะต้องไปจัดการไปเคลียร์กันนะคะ ต่อไปค่ะราศีสิงห์มาถึงผู้ที่เกิดราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยายนราหูย้ายในวันที่ 30 มีนา 2565 ส่งผลอะไรกับชาวราศีสิงห์ได้ไพ่9ไม้เท้านะคะราศีสิงห์คะงานคุณจะเยอะงานคุณจะหนักงานคุณจะมาเพียบเลยแต่คุณกลับได้รับผลประโยชน์จากงานที่เยอะนั้นน้อยไม่สมกับที่คุณได้ทุ่มเทหรือคุณได้ลงแรงไปคุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าถูกฉกฉวยเอาผลประโยชน์ผลกำไรจากคุณจากคนที่คุณคอนเน็กด้วยดีลงานด้วยหรือพันธมิตรต่างๆบางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายคุณอยากจะลาออกจากงานอยากจะจบกิจการต่างๆอยากจะกิจการใหญ่ๆก็อาจจะเหลืออยากจะทำแค่กิจการเล็กๆนะคะจากตอนแรกมีลูกน้องเนี่ยเป็น 50-60 หลักร้อยคุณก็อยากจะลดขนาดนะคะเหลือแค่one stop service นะคะเหลือคนที่ทำงานอยู่กับคุณไม่กี่คน 4-5 คนก็ได้นะคะดังนั้นจึงเป็นช่วงของการที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนล้าจากงานเยอะงานหนักอยากจะเหลือแค่หนึ่งเดียวหรือเป็นงานที่เล็กๆเป็นองค์กรเล็กๆที่ทำกันแค่ไม่กี่คนนะคะหรือคุณอาจจะออกมาเปิดร้านกาแฟแล้วทำอยู่คนเดียวก็ได้อาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเนี่ยปลดเกษียณจากภาระงานก็ได้นะคะปลดเกษียณจากภาระงานที่มันหนักอึ้งคุณเคยทำงานเยอะทำทุกวันนะคะหรือคุณเป็นเจ้านายคุณเป็นผู้บริหารเป็นผอ.แล้วคุณปลดเกษียณทำให้คุณเนี่ยต้องมาอยู่บ้านแล้วคุณก็รู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆคุณอาจจะเปิดร้านอะไรเล็กๆกิจการอะไรเล็กๆทำนะคะทำคนเดียวแล้วก็มีรายรับทุกๆวันแค่ถ้าขยันก็ทำถ้าไม่ขยันก็ปิดร้านนอนสบายๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับราศีกันนะคะผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ราหูย้ายในช่วงวันที่ 30 มีนา 2565 เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกัน ได้ไพ่8ไม้เท้า ความก้าวหน้าความรุ่งเรือง การงานจะขยับขยายนะคะ การเรียนจะได้มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าได้สาขาวิชาคณะที่มันมีอนาคตไกลนะคะการทำงานของคุณจะมีเพิ่มมากขึ้น งานจะเยอะขึ้น คุณจะรับผิดชอบสูงขึ้น แต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ได้รับผิดชอบในสายงานหรือองค์กรที่มันกว้างใหญ่ขึ้นหรือความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานมีเกณฑ์ว่าจะขยายงานขยายสาขานะคะ มีคน งานเพิ่มมากขึ้นอาจจะเปิดรับคนเข้ามาทำงานมากยิ่งขึ้นประกาศรับสมัครงานนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะตั้งเป้าให้ธุรกิจการงานของคุณนั้นมันจะเป็นกราฟขาขึ้นนะคะรายได้เพิ่มมากขึ้นงานเยอะขึ้นขยายงานขยายสาขาหรือถ้าค้าขายทั่วๆไปก็จะมีลูกค้าเข้ามามากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทำให้คุณมีการซื้อของนะคะซื้อมาขายไปเพิ่มมากขึ้นเงินทองหมุนไปหมุนมานะคะซื้อมาขายไปขยับขยายกิจการดีขึ้นค่ะการงานก้าวหน้าดีขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะราศีตุลผู้ที่เกิด 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิการาหูย้ายในวันที่ 30 มีนา 65 เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลนะคะได้ไพ่7ถ้วยไพ่7ถ้วยนะคะราศีตุลคะคุณจะได้รับของฝากของกำนัลของถูกใจหรือของมีค่านะคะในช่วงราหูย้ายเนี่ยส่งผลดีต่อกับคุณก็คือ 1 คุณจะได้รับของขวัญของฝากของกำนัลหรือของมีค่านะคะที่ถูกใจ 2. คุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีไอเดียมีความคิดมีแพลนอะไรเยอะแยะเต็มหัวไปหมดเลยค่ะคุณจะมีความเพ้อฝันเพ้อเจ้อมาด้วยกันเลยนะคะแล้วก็ plan ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะเท่าที่คุณ plan เอาไว้หลายอย่างเนี้ยก็สุดที่ว่าคุณได้ take action ลงมือทำนะคะคุณมีความซีเรียสจริงจังโฟกัสแค่ไหนที่จะ take action ในสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวหรือสิ่งที่คุณปรารถนาเยอะแยะมากมายเช่นคุณอยากจะมีรายได้เป็นล้านนะคะคุณในปีหน้านี้นะคะในปีนี้คุณอยากที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีรายได้ให้มันเป็นล้านอยากมีเงินในบัญชีเป็นล้านถ้าคุณมัวเพ้อฝันอย่างเดียวเงินในบัญชีไม่มีทางงอกงามได้เป็นล้านแน่ๆนะคะมีแต่หมดลงเพราะว่าไม่ได้หามาเติมดังนั้นถ้าคุณมีไอเดียหลายๆอย่างอยู่ในหัวคุณลองหยิบไอเดียนั้นเอามา take action เอามาลงมือทำสิเริ่มทำตั้งแต่วันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้อง perfect นะคะเริ่มทำทีละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนนะคะถ้าคุณ take action เมื่อไหร่ความฝันของคุณที่มันลอยอยู่ในอากาศมันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นและวันหนึ่งมันก็อาจจะเป็นจริงได้ค่ะ ต่อไปค่ะมาที่ราศีสุดท้ายราศีพิจิกผู้ที่เกิด 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคมนะคะราหูย้ายในวันที่ 30 มีนา 65 นี้ส่งผลอะไรกับราศีพิจิกคะได้ไพ่ The Star ว้าวเลยค่ะนะคะไพ่ The Star คือไพ่ของดวงดาวความโดดเด่น Star Star ดารานะคะความเฉิดฉาย แน่นอนค่ะ คุณจะโดดเด่นโดดเด้งนะคะ ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ มหาชนฝูงชนนะคะ การออกสื่อการเป็นพรีเซนเตอร์ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การเป็นยูทูบเบอร์ การเป็นเน็ตไอดอล คุณจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น คุณจะออร่าเฉิดฉายนะคะ ผลงานของคุณจะมีคนเห็นมากยิ่งขึ้น คนจะติดตาม follower มากขึ้น Subscribe มากขึ้น FC เพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้คุณนั้นพยายามทำตัวเองให้โดดเด่น ทำตัวเองให้สดใส ทำตัวเองให้สวยงาม ทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ บุคลิกภาพที่โดดเด่น การแสดงออกของคุณที่มันแบบว่าพรีเมียมนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ จะช่วยส่งผลให้คุณเฉิดฉายออร่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโดดเด่นโดดเด้งนะคะ ขึ้นมาค่ะนะคะ ใครที่เป็นชาวพิจิกที่ยังคงไม่รู้ว่าทิศทางของตัวเองจะไปยังไงดีเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเลยว่าคุณจะทำยังไงให้มีคนเห็นคุณเยอะมากขึ้น อาจจะเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ก็ได้นะคะ และลองใช้ความโดดเด่นบุคลิกภาพที่ดีนะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าการ present ต่างๆ ให้มันดูแบบว่ามีฝีมือมีมืออาชีพ ค่อยๆพัฒนาตัวเองไป คุณมีเกณฑ์ว่าจะดังนะคะ นอกจากในเรื่องของความดังแล้วความเด่นแล้วนะคะ ยังหมายถึงชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้า ได้ใช้จ่ายเงินอย่างคล่องมือนะคะ ได้ไปกินไปเที่ยวไปใช้อย่างสะดวกสบายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสุขกายสบายใจพบกับความหรูหราฟู่ฟ้า สิ่งดีๆต่างๆ ความสุขต่างๆ จะหลั่งไหลเข้ามา มีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นดวงที่เฉิดฉายแล้วดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ เอาละค่ะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้นะคะไพ่ราหูหรือว่าพระราหูนั้นจะเป็นเรื่องของ ความลุ่มหลงมัวเมากิเลสตัณหาต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของทุกคน แต่อยู่ที่ว่าวิจารณญาณการคิดได้ของแต่ละคนนั้นมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรดีอะไรไม่ดี แล้วคุณหลีกเลี่ยงในสิ่งไม่ดี ทำแต่สิ่งที่ดี นึกคิดปฏิบัติและพูดในสิ่งที่ดี ชีวิตของคุณก็จะเกิดจากผลของสิ่งที่คุณกระทำนั่นเองนะคะปลูกถั่วได้กินถั่วปลูกงาได้กินงานะคะ ถึงแม้ราหูเข้ามาทำให้ลุ่มหลงมัวเมา แต่คุณไม่ประมาทสักอย่างนะคะ และคุณก็ยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีสักอย่าง เรื่องอะไรที่เสื่อมเสียเคราะห์กรรมร้ายๆอะไรก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ หรือว่ามันเกิดขึ้นมันก็จะถูกบล็อกถูกกันด้วยความดีงามที่คุณได้สร้างนะคะ ยึดมั่นอยู่ในความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆราศีชาว 12 ราศีด้วยนะคะ ก็มีทั้งข่าวดีและก็การป้องกันแก้ไขนะคะและแง่คิดต่างๆที่นำมาฝากจาก Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ค่ะด้วยความปรารถนาดีนะคะจากครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ฝากกดติดตามให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะนำคอนเทนต์ดีๆจากการอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกจากประสบการณ์กว่า 25 ปีมาฝากกันในทุกๆคลิปในทุกๆวันพยายามที่จะทำคลิปทุกวันนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยการกด Subscribe นะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์หรือคอมเมนต์ประสบการณ์ต่างๆเข้ามาพูดคุยกันนะคะวันนี้ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากกดติดตามในคลิปหน้าด้วยวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ